ลูกรักลอยช่องเจ็ดดันเธอคนนี้จากเล่นบทร้ายกลายเป็นนางเอกเต็มตัว เป็นนางแบบและนักแสดงชาวไทยสำหรับเกรซ พัชร์สิตา ปัจจุบันสาวคนนี้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี แต่ก่อนหน้านี้เป็นนักแสดงอยู่ช่อง สาม โดยละครเรื่องแรกที่เล่นให้กับทางช่อง เจ็ด นั่นก็คือเรื่องเล่ห์รักยาใจ เป็นบทบาทที่ทำให้เธอนั้นโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้น คือบทเขมจิรา ตัวร้ายในละคร เรื่องหลงเงาจันทร์นั่นเองค่ะ และล่าสุดกับละครเรื่องนางสาวส้มหล่น ละครเย็นที่จะออนแอร์ให้ได้รับชมกันในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเธอนั้นขึ้นแท่นเป็นบทบาทนางเอกเต็มตัวแล้ว ลำดวนนำส้มมาฝากให้ล่ากับจาดเลี้ยงไว้ ตั้งแต่แบบเบาะล่ากับจาดก็เลี้ยงส้มไว้อย่างไม่เต็มใจนะ เพราะทั้งคู่ก็มีลูกๆที่ต้องเลี้ยงดูกันอีกสามคน คือตัวมอนเตมีตรึงตรา ทั้งบ้านมีเพียงตัวมอนเท่านั้นที่ทำตัวเป็นเหมือนญาติ นอกนั้นก็คอยหาเรื่องกลั่นแกล้งส้มมาโดยตลอดหลังจากที่ส้มเรียนจบมหาวิทยาลัย ล่ากับจาดก็ต้องตัดสินใจยกส้มให้กับเสี่ยเฮงเพื่อจะใช้หนี้กู้ยืมมา ส้มอยากเรียนต่อไม่อยากไปเรียนเป็นเมียน้อยเสี่ยเฮง จึงได้ไปปรึกษากับชลาลัยเจ้าของร้านเสริมสวยในตลาด ชลาลัยตัดสินใจพาส้มหนีไปหาเจสซี่เจ้าของค่ายนางแบบคนดังที่กรุงเทพเจสซี่รับส้มกับชลาลัยมาอยู่ด้วย ที่คอนโดสุดหรู เจสซี่กับส้มเข้าคอร์สนางแบบอย่างเข้มงวด นอกเหนือไปจากการเรียนตามปกติ เมื่อส้มโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว เจสซี่ก็ส่งส้มเข้าประกวดโดยใช้ชื่อสราสินี แต่สราสินีก็ไม่เคยทำให้เจสซี่กับชลาสายต้องผิดหวัง เธอกวาดรางวัลใหญ่ทุกเวทีที่เข้าประกวด สราสินีทำให้ค่ายของเจสซี่ดังมากในการประกวดนางแบบนักธุรกิจหลายคนต่างก็แย่งเป็นสปอนเซอร์ให้กับนางแบบในค่ายนี้ เมียรักของสดารู้เรื่องเขาจึงพยายามหาทางเลิกกับสดาเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือนกับสิการ โดยมีส้มเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดคิดจะมาปรึกษาเรื่องส้มกับรติรสจึงได้รู้เรื่องของรติรสกับศักดารติรสก็ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ศิลาฟังทำให้ศิลาเข้าใจในตัวส้มดียิ่งขึ้น ส้มชนะการประกวดได้ตำแหน่งโมเดลมาครอง แต่วันรุ่งขึ้นส้มก็ต้องเสียใจในที่สุดเมื่อรู้ว่าเจสซี่ตายแล้ว พอมากลับมาจากต่างประเทศก็รู้เรื่องศิลากับส้มก็พยายามขัดขวาง แต่อรุณมาศได้ห้ามไว้ ส้มได้มรดกมากมายจากเจสซี่ ลากับจาดตามมาขอส่วนแบ่ง ตรึงตาเตรียมพยายามหาทางจับศิลาขณะเดียวกันกับเสี่ยเฮงก็พยายามจะหาทางเอาตัวรอด ตัวส้มกลับไป เสี่ยเฮงก็ได้ปล่อยข่าวใส่ร้ายให้ส้มเสียหายและยังจับตัวชลาสายไปเป็นตัวประกัน อรุณมาศตัดสินใจบอกกับศิลาว่าเธอเป็นแม่ของส้ม ทั้งคู่ช่วยกันวางแผนเพื่อช่วยเหลือชลาสายกับส้มตรึงตา ซึ่งถูกเสี่ยเฮงจับมาเร่ขายตัวได้ถูกยิงตายชลาสายถูกช่วยเหลือออกมาได้ ส้มได้พบกับแม่ที่แท้จริงและได้แต่งงานกับศิลาคนที่เธอรัก ส่วนรติรสก็ตกลงแต่งงานกับทรงพรอย่างมีความสุขเช่นกัน